สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอวนคณิตศาสตร์ ปี สองพันหกสิบหก เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่ หนึ่ง กันนะครับ โจทย์กำหนดให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี มีพื้นที่เท่ากับ สี่สิบแปด ตารางหน่วย โดยที่มี D อยู่บน เอ บี และ E อยู่บน บี ซี โดย เอ อี ตั้งฉากกับ บี ซี และ ซี ดี ตั้งฉากกับ เอ บี โดยที่ เอ บี เท่ากับ สิบหก และ เอ ซี เท่ากับ บี ซี แล้ว ถามว่า เอ อี จะยาวกี่หน่วยนะครับ โอเคครับ ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ อาจจะวาดรูปคร่าวๆได้ดังนี้นะครับ ก็คือวาดรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ได้ดังนี้เนาะ แล้วก็โจทย์บอกว่าด้านของ เอ บี ยาว สิบหก หน่วยครับ ด้าน เอ ซี กับ บี ซี ยาวเท่ากันนะครับ แล้วก็ ซี ดี นะครับ อันนี้คือ D เนาะ ลากลงมาตั้งฉากกับ เอ บี นะครับ แล้วก็ เอ อี ลากมาตั้งฉากกับ บี ซี นะครับ คราวนี้โจทย์ต้องการหาว่าความยาวของ เอ อี มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะค่อยๆหาเนาะ อ่ะ โดยลำดับในการคิดผมจะคิดคร่าวๆประมาณนี้นะครับ สังเกตว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ มีพื้นที่เป็น สี่สิบแปด ตารางหน่วยอย่างที่โจทย์บอกนะครับ ซึ่งเรารู้แล้วว่าฐานมีค่าเท่าไหร่ ดังนั้นถ้าให้ฐานเป็น สิบหก เนาะ เราก็จะรู้สูงเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อรู้สูงปุ๊บนะครับ เราก็รู้ว่ารูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งเนาะ เราจะได้ด้านตรงข้ามมุมฉากมานะครับ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัส เพราะว่าเรารู้ด้านนี้แล้วว่า แปด ก็คือครึ่งหนึ่งของ สิบหก เนาะ เรารู้ด้านนี้เป็นส่วนสูง หาได้จากการหาพื้นเอาพื้นที่มาใช้นะครับ พอได้ด้านนี้ปุ๊บ เราก็จะใช้ตรงนี้เป็นฐานแทนนะครับ แล้วก็หาสูง ก็คือเป็น เอ อี ที่ต้องการนั่นเองนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี ผมย่อเป็นตัวแปรนิดนึงเนาะ พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณฐานก็คือ เอ บี ครับ คูณสูงในที่ก็คือเป็น ซี ดี นะครับ โดยที่พื้นที่เนี่ยมีค่าเป็น สี่สิบแปด ตารางหน่วยครับ จะกลายเป็นเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณ เอ บี คือ สิบหก คูณ ซี ดี นะครับ เพราะฉะนั้น ซี ดี ก็จะมีค่าเท่ากับ นี้ตัด สอง ตัด สิบหก กลายเป็น แปด นะครับ ย้าย แปด ไปหาร ก็จะกลายเป็น สี่สิบแปด หารด้วย แปด ดังนั้น ซี ดี มีค่าเป็น หก นะครับ อ่ะ เมื่อ ซี ดี ได้ หก แล้วนะครับ ก็คิดลำดับถัดไปเลยนะครับ จากพีทาโกรัสเนาะ ตัวสามเหลี่ยม ซี บี ดี นะครับ โดยที่มีมุม ซี ดี บี เนี่ยเป็นมุมฉากนั่นเอง จะกลายเป็นว่าตัวด้านของ บี ซี กำลังสองครับ มีค่าเท่ากับ บี ดี กำลังสอง แล้วก็บวกกับ ซี ดี กำลังสอง ซึ่งตัว บี ดี กำลังสองเนี่ยก็จะมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของ สิบหก เนาะเพราะว่าการที่รูปเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ย เส้นที่เราลงมาตั้งฉากเนี่ยมันจะแบ่งครึ่งไปด้วยนะครับ โดยถ้าต้องการพิสูจน์เนี่ยก็ใช้เรื่องของ เออสามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการมาช่วยเนาะ จากนั้น บี ดี กำลังสองก็จะมีค่าเป็นแปดกำลังสองนั่นเองนะครับ ส่วน ซี ดี ก็คือจะมีค่าเป็นหกที่เราคิดเมื่อสักครู่เนาะ ตรงนี้นะครับ ดังนั้น บี ซี กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ ตัวแปดกำลังสองบวกหกกำลังสองนะครับ ก็คิดออกมากลายเป็นหกสิบสี่บวกสามสิบหก ดังนั้น บี ซี กำลังสองก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยนะครับ ซึ่ง บี ซี เนี่ย ด้วยความที่เป็นความยาวเนาะ บี ซี ก็จะได้เป็นค่าบวกค่าเดียวก็คือเป็นสิบนะครับเป็นติดลบสิบไม่ได้เนาะนะครับ ดังนั้นเมื่อได้ บี ซี เป็นสิบแล้วนะครับเราก็จะคิดลำดับถัดไปเลยนะครับ เมื่อได้ บี ซี เป็นสิบปุ๊บนะครับสังเกตรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ ตัวพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คราวนี้ผมลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนมุมมองจากมองสูงเป็นกับฐาน เป็นมุมมองอื่นนะครับเมื่อกี้เราให้ตรงนี้เป็นฐานเนาะเราให้อันนี้เป็นสูงนะครับ ลองเปลี่ยนมุมมองบ้าง ด้วยด้วยความที่โจทย์ต้องการหาค่าความยาวของ เอ อี นะครับผมก็เลยให้ตรงนี้เป็นสูงแทนนะครับดังนั้นก็คืออันนี้จะเป็นฐานนะครับ ดังนั้นพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ บี ซี ในมุมมองใหม่ก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนสองคูณ เอ อี นะครับคูณสูงคูณฐานก็คือเป็น บี ซี นะครับ ซึ่ง พื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ บี ซี โจทย์ได้บอกมาเรียบร้อยแล้วว่าเท่ากับ สี่สิบแปด นะครับ นอกจากนี้ เรายังหาค่าของ บี ซี ไปแล้วเนาะว่ามีค่าเป็นสิบ อ่ะก็จะกลายเป็นรูปแบบนี้นะครับสองตัดกับสิบกลายเป็นห้าครับ เพราะฉะนั้น เอ อี ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบแปด หารด้วยห้า ก็เท่ากับ เก้าจุดหก ตารางหน่วยนั่นเองนะครับเอ้ยขอขออภัยครับ เก้าจุดหก หน่วยนั่นเอง นะครับ โอเคดังนั้นข้อนี้ก็สามารถตอบได้แล้วนะครับว่า เอ อี มีความยาวเท่ากับ เก้าจุดหก หน่วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ข้อนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ